ครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ครับพี่น้องเนาะ16 เมษายน 67ครับผมมา ลุ้นรางวัลไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ ทุกๆเซียนครับพี่น้องเนาะที่เก่ามาเชียร์ได้นำเสนอมาครับผมก็ ถือว่าเด็ดๆทั้งนั้นเด้อครับพี่น้องจังใดกับพี่น้องซี่ก็พิจารณาเบิ่งเอาครับผมจังใดก็ขอให้ได้โชคได้ลาภไปนำกันครับพี่น้องเนาะ16 เมษายนครับถือ3ตัว2ตัวไปนำกันเด้อครับผม เอานี่ก็มาล่อลุ่นเลขครับพี่น้องเนาะเลขหมุนลอตเตอรี่ครับผม แล้วก็เลขล่างแล้วก็เลข3ตัวบน ครับ ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC เด้อครับผมขอขอบพระคุณทุกๆเซียนครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับแล้วครับ ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เขามารับชมรับฟังเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ครับผม ไปลุ้นรางวัลกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขท้ายหน้าหลังก็ออกไปแล้วครับพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะมาลุ้นกันเด้อครับผมเลข2ตัวล่างครับผมเลข ท้ายครับผม2ตัว เอามาลุ้นกันครับพี่น้องเนาะเป็น ความรู้สึกตื่นเต้นอยู่ครับผมครับจังใดก็ ขอให้มาเด้อครับผมแนวทางตัวเลขที่เก่ามาเชียร์ก็นำเชียร์ได้นำเสนอสู่พี่น้องซี่ครับ เอาเดี๋ยวไปลุ้นกันครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผม ลุ้นกันเลยครับผม ครับ ลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องเนาะ
แม้79เลขธูป
อาจารย์สอ
เลขธูปผาแด่น
79เพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพอยังไงเลขที่ออกตัวนี้ เลขออกตัวเก่าอยู่แล้วดิ
บ่ได้เลย
ครับพี่น้องครับผมมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับพี่น้องเนาะ ครับว่างานออก79แล้วครับผมเลขทำผาแดน
79ออกตั้งปี
ครับ
98 98
598
อันบ่เลขพอผู้มาออกน้ำ
598 แมน
89
89
98 79 98
598โอ้ย59มาอยู่น้ำเชี่ยแต่ว่ามันมี8มานำ59ไหมเลข59ไหม
เก้ามาอีหลีบน
เก้าบนเก้าล่างเลย
เพราะว่าพอฝันเห็นพอ
โอ้598ครับพี่น้อง FC
เลขออกตัวใดก็เก้าเชีย
59 598
ป้า
เดี๋ยวไปเช็ค
ดเลขบนค่ะท่านผู้ชม
เบิ้งอีกทีหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ไปเช็คเบิ้งอีกทีหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ดีใจครับพี่น้อง FC เด้อครับผม เอาครับพี่น้องครับผม พ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องเนาะ เลขนั่งเอาจากเหรียญโบราณครับพี่น้องมึงดูครับ859ครับพี่น้องเนาะ เลขออก598นี่ครับผม สำนักที่ว่าพี่น้อง FC เคยเกาะติดเพิ่นอยู่ครับผมว่างานเพิ่นหลุดไปครับผมแต่ว่าเพิ่นก็เขาเลขเหรียญสตางค์อยู่เด้อครับผมสตางค์แดงที่ว่าเพิ่นได้690ครับผม งวดนี้ครับพี่น้องเนาะเลขนั่งเอาเหรียญโบราณ ครับ เต็มๆเลยครับพี่น้องครับ โอ้สุดยอดครับผม นี่แหละครับผม พ่อบินเดี่ยวเผลอบ่ได้เด้อครับผมพอว่าอยู่ครับผมในช่วงเดือนเมษาไปนี่ครับผมจริงๆเพิ่นว่าให้วิทย์เมษาก่อนครับ ก็นี่แหละครับพี่น้องเนาะเริ่มแล้วล่ะจังใดก็เกาะติดพอไว้เด้อครับผมพ่อบินเดี่ยวครับพี่น้อง ครับสุดยอดครับผม นี่ปล่อยต่องวดเลยเด้อครับพี่น้องสูตรร้อยมาลัย9มาเชียร์ครับผม นี่ครับพี่น้องเห็นบ่98ครับผม เลขบ่หลายคู่ครับผมเก่ามาเชียร์ว่าอยู่เดี๋ยว จังใดจิ ให้ต่องวดคือเก่าเด้อครับผมจังใดกลับมาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะ ครับ น่าจะเป็นวันที่2พฤษภาคมแหละครับผมเพราะว่าวันที่1เป็นวันแรงงานครับ นี่ครับพี่น้อง98สูตรร้อยมาลัย9มาเชียร์คัดออกมาตัวเด่นครับผม มาครบบนล่างครับพี่น้อง0189ครับ นี่แหละครับผมเก่ามาเชียร์ ภาพพี่น้อง FC ครับผมเฮ็ดให้เบิ่งคักๆเลยครับผมสูตรร้อยมาลัยแล้วก็จุดที่เบิ่งเลข นี่ครับ ยังไงก็มา เดี๋ยวจะมาสรุปให้เบิ่งอีกทีหนึงเด้อครับพี่น้องครับผม เหรียญล้อหาเด้อครับพี่น้องที่เพิ่นได้มาครับผมนี่ครับ เอามาให้เบิ่งอีกทีหนึง ครับ ในน้ำเชี่ยพอชลบุรีบ่
ดับก็อยู่พอบ่ถือด่าแล้ว
ดับก็อยู่ บนกับเขาซี่คูอีกแล้ว พ่อชลบุรี
เจ้าอยากเบิ่งนี่บ่เก้ามาเชียร์เอานี่
อันที่น้ำเชี่ยสรุปบ่เนี่ย
น้ำเชียร์สรุป
เลข วิ่งตัวเดียวมาแรง9แล้วก็มาประกบ นี่แหละครับผม ที่เด็ด
มีเด็ดอีกก็นั่นเก้ามาเชียร์หางเดียวเอาวะนี่
โอ้โห
เนี่ยหายาก
เลขผู้ไม่ออกนามล่มมือเศร้านี่แม่นบ่
กลับกะสร้าง
โอ้เม็ดเดียวเนาะ
เนี่ยบนพร้อม
<laughs> บนด้วยมาตัวเดียว
ที่เพิ่นคู่กันกับแม่อ้อยเห็นไหม
ครับ นี่หรือจะเอา เลขนั่งเอาโอ้พอบินเดี่ยว 3 ตัวแตกอีกแล้วครับพี่น้อง3ตัวแตกอีกแล้วครับผม
นั่งเอา <laughs> ยอดเนาะ
สูตรร้อยมาลัยจุดนี้ครับพี่น้องเนาะ จุดนี้สำคัญครับผม091ครับผมมาที่9เด้อครับผม มาที่9ครับผมสูตรร้อยมาลัย9มาเชียร์ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเฮ็ดอีกครับผม ครับพี่น้องครับผมนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งเด้อครับพี่น้องเนาะครับผมก็ดีใจกับพี่น้อง FC เด้อครับผมถ้าก็ติดพ่อบินเดี่ยวไว้กันน่าสิได้ครับพี่น้องเนาะเลขนั่งเอาของเพิ่นสุดยอดอีหลีครับผมครับโดยเฉพาะเลขนั่งเอาจากเหรียญโบราณ3ตัวแตกครับผมแล้วก็ มีพี่น้อง FC หลายท่านก็อยากให้เพิ่น เฮ็ดให้อยู่ครับผมว่ามี มาเอาเหรียญมาให้เบิ่งให้กองมาเชียร์เบิ่งหลายท่านอยู่ครับผมแต่ว่าพอกับว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมเพราะว่าถ้าเลขหลายตัวแล้วก็จะสับสนครับ สุดยอดครับพี่น้องเนาะเลขนั่งเอา พ่อบินเดี่ยวครับผมครับพ่อก็เคยบอกกับกองมาเชียร์อยู่ว่า หลังเมษาไปพ่อจะพา กองมาเชียร์กับพี่น้อง FC ให้ได้กันเต็มๆครับผมครับนี่แหละครับพี่น้องเนาะ ครับสมกับพ่อเว้าอีหลีครับผมครับจังใดก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องก็ติดไว้ พ่อก็จะมีที่เด็ดคือเก่าแล้วครับผมครับบ่หันก็ สุดยอดครับพี่น้องเนาะงวดนี้ครับ เอาก็เสียดายครับผมไปทำผาแดนครับผมน้ำเชี่ยก็ไปจุดธูป ครับจุดธูปพี่น้อง FC ก็อาจจะเห็นคลิปน้ำเชี่ยอยู่ดอกครับผมช่วงท้ายคลิปบ่น้ำเชี่ย ที่ว่าจุดธูปครับผมได้796ครับ เก่ามาเชียร์ก็ หาแต่96แล้วครับผม79ก็บ่ได้ซื้อโอ้เสียดายครับพี่น้องเนาะ ครับจะว่าเป็นจังไดครับผม ครับเอาท้ายคลิปนี้ ก็ขออวยพรให้พี่น้องจี้ครับผมโชคดีครับพี่น้องเนาะก็ดีใจกับพี่น้องจี้ที่ได้โชคได้ลาภเป็นกำลังแรงใจให้กับพี่น้องจี้ครับผมสู่กันต่อเด้อครับพี่น้องครับน่าจะเป็นวันที่2พฤษภาคมครับผม2567ครับแนวทางตัวเลขกับเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์ครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก่ามาเชียร์จะมา สรุปตัวเลขให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งเป็นข้อมูลตามต่อกันอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม สวัสดีครับ